กูอยู่กับน้องแกะตัวนี้ดีกว่า
เออไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยจบเลย
ๆเออ ไอ้จงชื่นใจต้นไม้อะไรประมาณนั้นนะ
เอ็น ที อาร์ Man โอ้
<laughs> What's up bro กดค้างเพื่อเข้าร่วมสังคม อ่ะกดคุกค้างเลย กด F
ไม่อยากเข้าร่วมกับ เอ็น ที อาร์ Man เท่าไหร่เลยวะ กูจะโดนตอกปะวะ
เหี้ยไม่โดนหรอไอ้เหี้ย
เลเวลสอง
อุ้ยตรงกลาง เดี๋ยวค่อยจับแล้วกันไอ้ตัวนี้แม่ง ไอ้นั่นอยู่ด้วย ก่อนเดี๋ยวต้องสร้างโต๊ะก่อนบิว แม่งตั้งแบบนี้เลย อ่ะเคาะมาช่วยกูหน่อยเออ ไวดี ควรควรทำที่ขุด ช่วยกูได้นะ
<coughs>
อ่า อ่ะใส่กัน
ทำทำทำก่อนไป
อ่ะ
ทำก่อนไป
ฮะ น่ะเนี่ยเก็บเลย ต่อไปก็ขวานเอ้ยไม่ยังไม่เอ้ยขวานต้องการหินนั่นก็ไปขุดหินก่อนใกล้ๆนี้
เอา ทำมาทำทำทำ
เอา
ทำแล้วมา
เอามึงทำได้เหรอ โอเคสวย ไวงานไว
ไปครับ
<laughs> โอเค
คุณหิน
อืมขุดหินตัดไม้ทำลายป่า เนี่ยงานของมนุษย์
ทำบ้านก่อนนะ
<laughs> อ่าทำบ้าน กูได้ยินเสียงไม้ลม
ตัดจนพังอ่ะ
เนี่ย
เอาทางไหนเอา ตั้งตรงนี้นะ
ฮะ
บ้านอ่ะ
สร้างข้างล่างนี่ก็ได้เนี่ย นี่ข้างล่างตรงที่กูอยู่เนี่ย โล่งกว่าเยอะ ส่วนในที่ข้างบนนั้นเดี๋ยวก็ปล่อยให้เป็นที่มอนอยู่แล้วกัน ขุดแร่ขุดอะไรได้ด้วย
เบรอ
อืม
โอ้ย
บ้านยกสูงมา
ตั้งใจอยู่ไหน
นะบ้านใส่ยกสูง
อ๋อไอ้เชี่ยอยู่
บ้านใส่ยกสูงที่บอกบ้านยกสูงบ้านใส่ยกสูง
ข้างข้าง
what the fuck
<laughs> เช
งี้ บางทีก็รู้สึกว่าเสียงแพะไอเสียงแกะแม่งเหมือนเสียงแมวนะเว้ย
อ่า
ก็บอกกับกูเมื่อเมื่อคืนก็คืนหนึ่งแล้ว
ทำไมฆ่าได้อะไร
ไม่ได้อะไร
เอ้าแล้วจะไปฆ่าเขาทำไมเนี่ย
<laughs> เจทำตัวถอย <laughs> โจรครับโจร
ผมโดนกวางชนครับเดือดร้อนเลย
เชี่ย
อยู่ดีๆนะเรายืนอยู่ดีๆของเราอ่ะ
หวัดดีเฮีย ยินดีรับสินค้าบลาบลาบลาไหนมีอะไรให้ซื้อมั้ง มีนม มีอาหาร มีไข่ ขายอะไรดี ไม่มีอะไรให้ขายทั้งนั้น
ฟันแม่งเลยมาไอ้เหี้ยชนกูทำไม ไอ้เหี้ยชนกูแล้วก็หนีไอ้เหี้ยนี่
<laughs> เฮีย เฮีย เฮ้ย อะไร เฮ้ย รอจับ รอจับ รอจับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย ตายซะก่อน
ตายเลย
เหี้ยแซดเลย
<laughs> รอจับรอจับรอจับตายเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
สมาคมคนไร้ชื่อว่ะ สมาคมคนไร้ชื่อว่ะแม็กตั้งชื่อสมาคมดิ
ไหนไหนวะ เออ
เอ็น ที อาร์ Man เหรอ
เหี้ย
วะ
สมาคมนี่ไงชื่อ เป็นชื่อสมาคมเป็น
ผมไปยัง
เฮียก็ยังไม่เฮีย อย่าได้เฮียกูเห็นนะไอ้สัส
นี่ปิน ปินฮะอะไร
อ๋อเฮียกูรู้มึงเอาอะไรมาขวางกูไว้
กูจำบ้านอะไรไม่เกี่ยวมึงเลย
โอเค เสร็จแล้วที่ชื่อสมาคม
ชื่อสมาคม
สมาคมไอ้สัตว์ไอ้ต่อยกูสักทีวะ
เดี๋ยวพี่เล่นวาโลป่ะพี่เจมส์
<laughs> ฮะ
เดี๋ยวพี่เล่นวาโลไหม
ใช่ครับ
อืม อ่ามึงทูเชื่อเขียนถูกไหมกูไม่รู้
พี่แม็กเล่นไหมวาโล
ได้หมดน้อง ต้องการขนแกะ
อะไรอะ Be careful of your wife โอ้
ได้หมดได้หมด
ตั้งชื่อได้แบบว่า
ระวังเมียมึงให้ดี
นรกมาก
เหี้ย
Be careful of your wife ตั้งระวังเมียมึงให้ดี เชี่ย
ระวังเมียคุณให้ดีๆนะครับ
อืม
ผู้ชายคนนี้จะเข้าไปหลอย
ร้อยตูดเมียเหรอเปล่าร้อยมึงอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยร้อยร้อยตูดผัวแทน
เฮ้ย
เออ
เกย์เฉย
เฮ้ย
คดีพลิก
แม่งไอ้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 นั่นเห็นว่าบ่อยแล้วไงไอ้แบบว่าเมียโดนแย่งไปแบบโง่ๆอ่ะมันดูธรรมดาไป
เออ อันนี้คือแบบ <coughs> อันนี้อันนี้คือแบบ
แบบมันทำให้ตายใจว่าเอ้ย
เอาผัวดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ประมาณ ประมาณให้ทำตายตายใจว่าเอ้ยเมียมึงอ่ะเดี๋ยวโดนกูแน่แต่ความจริงไม่ใช่คนที่จะโดนคือมึง
เออทำแบบเป็นกะลียุบเลยอะอ้าวไม่ได้
อืม
โอ๊ย
เฮ้ยไอ้กวางนั้นเลือดมันเหลือนิดเดียวสนใจไปจับมันไหม
ไหน
เหลือเลยนะ
เลือดเลือด
เหลือเนียวเหลือเนียวเหลือเนียว
เคลียร์ ต่อยกูไอ้
What the fuck
ไหนมันอยู่ไหน
หน้า
วังเอลเดียอยู่ไหนอะ
หน้าอยู่ข้างหน้ามึงอะ
อยู่ไหนวะ นี่เหรอ
นู่นข้างหน้ามึงอะ เห็นไหมเลือดเหลือปิ๊ดเดียว
เฮ้ย เฮ้ยโดนกูแน่
เสร็จกู
มันต้องเป็นของกู
มันหนี
แม่งวิ่งหนีไปไอ้สัสเอ้ย มันรู้ว่ะ
เอ๊ะ จับไอ้
ยิงแม่งไปยิงเปิดดิยิงเปิดดิ
จับเออยิงเปิดดิโดนไหม
ไอ้สัสแม็กโดน
สวยดีมาก ยิงไปอีกยิงไปอีก ยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไป
เฮ้ย
โอเคเอ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เราไปเราไปไอ้เช็ดกระตุกโอ๊ย
อุ้ยอ๋อ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อืมอืมจับแล้วจับแล้วจับแล้ว โอ้กระตุกกระตุก
อ๋อ แม็กกูจะตายกูล่อให้มึงนะเนี่ยรู้ป่ะ
อ่า
แล้วมึงก็ได้ตัวที่ดีกว่าเพื่อนด้วย ผมจะตายแล้วครับทุกคน
อืม
คนดูครับผมจะตายห่าแล้วครับ
กินข้าวสิลูก เฮ้ยอ๋อไอ้เชี่ยไม่ไอ้สัตว์กูนึกว่าแมวนอนไม่ใช่แมวตาย
กินแล้ว
<laughs> เห็นไหมตรงนั้น
ใช่ไงก็โดนไอ้ตัวนั้นน่ะแม็กแล้วดูดิมีไฟอยู่ใต้บ้านเรา
The fuck
อัปเดตอัปเกรดฐานละ
อ่ะ
ไอ้ยาสิชีชี
โอ้ยหนาวหนาวแม็กหนาวโอ้ยหนาว
มึงก็มาอยู่ที่กองไฟสิ เฮียหนาวแต่วิ่งออกกองไฟคือ
ค่ำคืนนี้ช่างร้อนเหลือเกิน
เฮีย
ไอ้ยช่างร้อนอะไรวะ <coughs> ทำสคริปต์ไปช่วงเช้าเลยดีกว่าวะ
อ่ะ
เดี๋ยวแม่งคลิปยาวเกินคลิปยืดเยื้อกับการอยู่กองไฟ
อ่าฮะ เฮ้ยเพนกวินตายเหรอ เชี่ยทำไมแถวบ้านเรามีซากมันตายเยอะจังวะ
ก็ไอ้กวางตัวนี้ไงอบัตตคาม
ไอ้เหี้ยพลังโจมตี
อาบัตตะฮอน
เอาตายเลย
เอ้าเชี่ย เอ้า ได้คนเก็บได้คน
โดนผู้เล่นผู้เล่นวาโลไงโดนมันแถบไป
เชี่ย เอาแม่นแม่น
<laughs> เอาตัวไหนอะ
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่น่าจับเออไอ้นี่ก็น่าจับจับเลย
เอา
ไอ้นี่จับง่ายสุดแล้ว
อุ้ยแม็ก
อ่ะ ไอ้เหี้ยบอลหมดเจมเดี๋ยวกูตีเองมึงปะ
โอเคโอเคโอเค แม็กกูล้ม
โอ้เชี่ย โอ้
<laughs>
ไอ้
ตายอ่ะ
เร็ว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 
เร็วสุดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ดูสภาพเลือดกูเลย
อืม
แม็กแม็กแม็กมันออกมาแม็ก
ไม่ไม่โดนแล้วไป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 เอ้าเตรียมตัวปะมันเล่นกูอยู่
เอา
เชี่ย
ปาเลยไหม
เออปะเลย ไอ้เชี่ยกระตุกกระตุกกระตุก เออ
เอาไอ้เหี้ยบอลหมดเอา
ไอ้เชี่ย
บอลหมด แม็กกูปาไม่โดนเลยคือเหี้ยอะไรอะ
วิ่งวิ่ง วิ่งไอ้เหี้ยวนหมดก็วิ่งเลยเหรอเชี่ย
อ้าตาย
ลาก่อนไอ้เหี้ย ไปไหนไอ้เหี้ยสยดอะไรเดี๋ยว
กูอยู่กับน้องแกะตัวนี้ดีกว่า
เออไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยจบเลย
ๆ ไม่สามารถใช้อะ
โอเคที่นอนทำให้ละ
ไม่สามารถใช้เตียงที่ไม่มี อ๋อไม่มีหลังคาไอ้สัตว์เรื่องมากจริง
มึงต้องทำหลังคาก่อน อัปเกรดเวลฐานเป็นเวลสี่ละ
อ่า สวย
แม็กตกเกือบแล้วกู
สวย
ไม่มึงทำอย่างนี้ก็ได้นี่
อะ ไม่กู
เนี่ยปิดตรงนี้เลย
กูกูอยากให้สูงกว่านี้ไง
เพื่อ
ไม่รู้
อ่ะทำให้
บ้านแม่งต้องใหญ่กว่านี้อ่า
นอน
อืม พักอืมไอ้เชี่ยกูตาย <laughs> ไอ้เจมลุกขึ้นมาแล้ว
เอามึงตายได้ไง
ไอ้เหี้ย
เอามึงตายได้ไง
กูไม่รู้ กูแค่กูแค่กดนอนปุ๊บแม่งกูก็หลับตายเลย โคตรเชี่ยอ๋อ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ เอานอน
เชี่ย โคตรเชี่ย จบคลิปแม่งได้แบบนี้เชี่ยจริงๆ
จบ จบจบคลิป จบคลิปเลยโอเคพอ
เออจบแล้วพอเฮ้ยเชี่ย
เดี๋ยวก็เหี้ย